สิ่งของเครื่องใช้ตามราชประเพณีเจ้านายจะทรงใช้สิ่งของตามพระอิสริยศักดิ์ เก้าอี้นั่งในงานพิธีหลวงก็เช่นกัน จะแสดงลำดับฐานานุศักดิ์ได้ ในภาพเจ้าคุณพระนั่งเก้าอี้เหลืองทอง อันเป็นพระเก้าอี้สำหรับเจ้านายชั้นพระองค์เจ้า หม่อมเจ้าภูสารทรงเก้าอี้แดงทองสำหรับพระอนุวงศ์ชั้นหม่อมเจ้า และพระธิดาในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์และประธานองคมนตรี จากในภาพจะชี้ให้เห็นสถานะของท่านเจ้าคุณพระว่าเทียบเท่าเจ้าชั้นสูง เจ้าคุณพระแม้มิได้สถาปนาขึ้นเป็นเจ้า แต่ในทางปฏิบัติเทียบชั้นพระองค์เจ้า